สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนทางจิตวิญญาณ กับเสียงจากยักษ์ในใจ พื้นที่ที่จะพาคุณดำดิ่นลงไปสำรวจโลกภายใน เพื่อให้เสียงในหัวของคุณค่อยๆเงียบลง และพบกับความสงบที่แท้จริงครับ ในวันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยกันเรื่องความตื่นรู้คำที่ฟังดูยิ่งใหญ่และเป็นนามธรรมเหลือเกิน แต่ความจริงแล้วมันคือเครื่องมือที่เรียบง่ายที่สุด ที่จะพาเราออกจากความทุกข์ที่วนเวียนอยู่ในหัว หัวข้อของเราในวันนี้คือ ยิ่งตื่นรู้ ยิ่งสงบทำไมการรู้ทันความคิดถึงเป็นกุญแจสู่ความสุขที่แท้จริง ลองจินตนาการดูนะครับ เวลาที่คุณตื่นนอนตอนเช้า ทันทีที่ลืมตาขึ้นมา เคยสังเกตไหมครับว่า มันมีอะไรบางอย่างตื่นขึ้นมาพร้อมกับคุณด้วย สิ่งนั้นไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่มันคือเสียงความคิด เสียงที่เริ่มบอกคุณว่า วันนี้ต้องทำอะไรบ้าง เรื่องเมื่อวานที่ยังแก้ไม่ตก ความกังวลถึงอนาคตที่ยังไม่มาถึง หรือแม้แต่คำพูดของใครบางคนที่ยังก้องอยู่ในหัว ความคิดเหล่านี้เปรียบเสมือนฝูงผึ้งแตกรังที่บินว่อนไปมา ตีกันยุ่งเหยิง จนเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงของความสงบเลย นี่แหละครับ คือสภาวะที่เราส่วนใหญ่ใช้ชีวิตกันอยู่ เราเรียกมันว่าการใช้ชีวิตแบบระบบอัตโนมัติ ลองนึกภาพนะครับ เวลาเราขับรถกลับบ้านในเส้นทางเดิมๆ บางครั้งเราขับมาถึงหน้าบ้านโดยไม่รู้ตัวเลยว่า เราเลี้ยวซ้ายตรงไหน เราเบรกตอนไหน ร่างกายเราทำงานไปเอง ในขณะที่จิตใจของเราล่องลอยไปคิดเรื่องอื่น การใช้ชีวิตก็เช่นกันครับ หลายครั้งที่เราหลับไหลทั้งที่ลืมตา เราตอบโต้ผู้คนด้วยความโกรธ เพียงเพราะเขากระตุ้นปมบางอย่างในใจเรา เราเศร้าฟูมฟายเพียงเพราะคิดว่าเราไม่ดีพอ เราใช้ชีวิตเหมือนตัวละครในละครบทเดิมๆ ที่ถูกเขียนบทโดยอารมณ์และความทรงจำในอดีต โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวเลยว่า เรากำลังเล่นละครอยู่ สภาวะนี้มันเหมือนเรากำลังฝัน ในความฝัน เวลามีเสือวิ่งไล่กวด เราจะรู้สึกกลัวจริงๆ หัวใจเต้นแรงจริงๆ เหงื่อออกจริงๆ เพราะในขณะที่ฝัน เราเชื่อสนิทใจว่าเสือนั้นคือของจริง เราเชื่อว่าอันตรายนั้นคือความจริง เราจึงวิ่งหนีสุดชีวิตด้วยความทุกข์ทรมาน ชีวิตจริงตอนตื่นก็ไม่ต่างกันครับ เมื่อมีความคิดลบๆผุดขึ้นมา เช่นความคิดที่ว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนี้กับฉัน เราก็กระโดดลงไปเชื่อความคิดนั้นทันที เราปรุงแต่งต่อเติมจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตในหัว เราโกรธ เราน้อยใจ เราเป็นทุกข์ เรากับว่าความคิดนั้นคือความจริงแท้ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมในสถานการณ์เดียวกัน เรื่องเลวร้ายเรื่องเดียวกัน บางคนถึงฟูมฟายจนกินไม่ได้นอนหลับ แต่บางคนกลับยิ้มรับ และมองเห็นทางออกได้อย่างสงบ ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่ความเก่งกล้าสามารถ แต่มันอยู่ที่คนหนึ่งกำลังหลับไหล และถูกคิดลากจูงไป แต่อีกคนหนึ่ง เขาได้ตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายนั้นแล้วคำว่าตื่นรู้ในความหมายทางจิตวิทยาที่เรากำลังคุยกันนี้ ไม่ได้หมายถึงการเหาะเหินเดินอากาศ หรือการบรรลุธรรมขั้นสูงที่ไกลเกินเอื้อม แต่มันคือทักษะทางจิตใจที่เรียบง่ายมากๆ มันคือวินาทีที่คุณรู้ตัวว่า คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ลองนึกภาพตามผมนะครับ สมมุติว่าคุณกำลังนั่งดูหนังอยู่ในโรงภาพยนตร์ บนจอภาพยนตร์กำลังฉายฉากดราม่าบีบหัวใจ ตัวเอกกำลังร้องไห้ ดนตรีประกอบเศร้าสร้อย คุณรู้สึกอินไปกับหนัง น้ำตาเริ่มคลอเบ้า อารมณ์ร่วมพุ่งพล่าน ในวินาทีนั้น คุณคือผู้เล่นในหนังเรื่องนั้น คุณลืมตัวตนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ จิตของคุณไปสิงอยู่ในจอภาพยนตร์เรียบร้อยแล้ว นี่คือสภาวะปกติที่เราไหลไปกับความคิด แต่ทันใดนั้น โทรศัพท์ในกระเป๋าคุณสั่น หรือมีคนเดินตัดหน้าจอ วูบนั้นคุณจะหลุดออกมาจากโลกของหนัง คุณกลับมารู้สึกตัวว่า อ๋อ ฉันกำลังนั่งอยู่ในโรงหนังนี่นา นี่มันก็แค่แสงที่ฉายไปบนผ้าใบ เรื่องเศร้าบนจอนั้นไม่ใช่เรื่องจริงของฉัน ความรู้สึกตัวตรงนี้แหละครับ คือการตื่นรู้ มันคือการถอยออกมา เปลี่ยนสถานะจากผู้เล่นมาเป็นผู้ดู เมื่อเราฝึกฝนทักษะนี้ในชีวิตจริง เมื่อความโกรธผุดขึ้นมา แทนที่เราจะเป็นคนขี้โมโห เราจะเปลี่ยนเป็นคนดูที่เห็นว่า อ๋อ ความโกรธกำลังเกิดขึ้นหนอ เห็นความแตกต่างไหมครับ ระหว่างคำว่า ฉันโกรธ กับคำว่า ฉันเห็นความโกรธคำว่า ฉันโกรธ คือเรากระโดดลงไปในบ่อโคลน ตัวเราเปื้อนโคลน เรากลายเป็นก้อนโคลนก้อนนั้น เราจึงร้อนรนและทุกข์ทรมาน แต่คำว่า ฉันเห็นความโกรธ คือการที่เรายืนอยู่บนขอบบ่อ เราเห็นโคลนเดือดปุดๆอยู่ข้างล่าง เรารู้ว่ามันสกปรก เรารู้ว่ามันร้อน แต่ตัวเราไม่ได้กระโดดลงไป วินาทีที่เราถอยออกมาเป็นผู้ดูนี่เองครับ คือวินาทีแห่งอิสรภาพ มันจะมีช่องว่างเล็กๆเกิดขึ้น ช่องว่างระหว่างตัวเรากับอารมณ์ และในช่องว่างนั้นเอง ความสงบจะเริ่มก่อตัวขึ้น คุณจะเริ่มเห็นว่า ความคิดไม่ใช่เจ้านายของคุณ อารมณ์ไม่ใช่คำสั่งประกาศสิทธิ์ที่คุณต้องทำตาม แต่มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และกำลังจะดับไป เมื่อคุณเห็นเมฆดำก้อนใหญ่ลอยมาบนท้องฟ้า คุณไม่ได้ตกใจกลัวจนเสียสติ เพราะคุณรู้ว่าคุณคือท้องฟ้า คุณไม่ใช่เมฆ เมฆมาเดี๋ยวก็ไป แต่ท้องฟ้ายังคงกว้างใหญ่และสงบนิ่งอยู่เสมอ การตื่นรู้คือการพาใจกลับมาเป็นท้องฟ้า ที่โอบอุ้มทุกสรรพสิ่ง แต่ไม่ยึดติดกับสิ่งใดเลย
เมื่อเราเริ่มฝึกฝนการเป็นผู้ดูในใจตนเองได้แล้ว สิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ คือมุมมองที่เรามีต่อผู้อื่นจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ จากเดิมที่เราเคยตัดสินคนอื่นอย่างรวดเร็ว โกรธคนที่พูดจาไม่ดี เกลียดคนที่ทำตัวเห็นแก่ตัว หรือหงุดหงิดเวลาที่โลกไม่ได้ดั่งใจ ความรู้สึกเหล่านั้นจะค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความเข้าใจ เมื่อเราเห็นกลไกของใจตัวเอง ว่าบางครั้งเราก็เผลอโกรธเพราะความกลัว บางครั้งเราก็พูดไม่ดีเพราะความเหนื่อย เราจะเริ่มเข้าใจว่า คนอื่นเขาก็เป็นเหมือนกัน มนุษย์ทุกคนล้วนตกอยู่ภายใต้อำนาจของความคิดและอารมณ์ ที่เขาเองก็อาจจะไม่รู้ตัว คนที่เกรี้ยวกราดใส่เรา ลึกๆแล้ว ข้างในเขาอาจจะกำลังร้องไห้ หรือเต็มไปด้วยบาดแผลที่น่าสงสาร คนที่เอาเปรียบคนอื่น ลึกๆแล้ว เขาอาจจะกำลังกลัวความขาดแคลนอย่างสุดขั้ว การตื่นรู้ทำให้เรามองเห็นลึกลงไปกว่าพฤติกรรมภายนอก เหมือนกับการมองต้นไม้ครับ ถ้าเราเห็นต้นไม้ที่มีใบหงิกงอ ผลไม้มีรสฝาด เราคงไม่ไปยืนชี้หน้าด่าต้นไม้ว่าทำไมเจ้าถึงเป็นต้นไม้ที่แย่แบบนี้ แต่เราจะก้มลงมองที่ดิน มองที่ราก เราจะเข้าใจว่า อ๋อ ดินตรงนี้มันแห้งแล้ง รากมันขาดน้ำ มันถึงเติบโตมาแบบนี้ การมองคนก็เช่นกันครับ เมื่อมีสติรู้ทัน เราจะเห็นที่มาที่ไปของพฤติกรรมมนุษย์ เราจะเห็นความสัมพันธ์ของเหตุและผล และเมื่อเราเข้าใจเหตุผล การให้อภัยก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เราไม่ได้ให้อภัย เพราะเราเป็นคนดีสีประเสริฐ แต่เราให้อภัย เพราะเราเข้าใจจริงๆ ว่าเขาก็เป็นเพียงเพื่อนมนุษย์ ที่กำลังดิ้นรนอยู่ในความฝันของเขา เหมือนที่เราเคยเป็น และเมื่อขยายวงกว้างออกไปสู่โลกใบนี้ ความตื่นรู้จะสอนให้เราเลิกทะเลาะกับความจริง บ่อยครั้งที่เราทุกข์เพราะเราอยากให้โลกเป็นอย่างใจเรา เราอยากให้รถไม่ติด อยากให้ฝนไม่ตกในวันหยุด อยากให้คนรักเป็นดั่งใจ ความคาดหวังเหล่านี้คือการฝืนธรรมชาติ แต่เมื่อใจเราตื่น เราจะยอมรับความจริงอย่างที่มันเป็น รถติดก็คือรถติด หงุดหงิดไป รถก็ไม่ขยับ ฝนตกก็คือฝนตก โวยวายไป ฟ้าก็ไม่สว่าง ความสงบที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเรา แต่เกิดจากใจที่ยอมรับและโอนอ่อนผ่อนตามจังหวะของโลก เหมือนใบไม้ที่ลู่ไปตามลม ไม่หักโค่นแม้เจอพายุใหญ่ เพราะมันไม่ขัดขืน แต่มันพลิ้วไหวอย่างรู้จังหวะ นี่คือความแข็งแกร่งในความอ่อนโยน ที่เกิดจากการเข้าใจโลกอย่างถ่องแท้ เรามักจะได้ยินคำว่าปล่อยวางกันบ่อยมากใช่ไหมครับ เพื่อนบอกให้เราปล่อยวาง หนังสือบอกให้เราปล่อยวาง แต่เชื่อไหมครับว่า การปล่อยวางเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ ฟังดูแปลกไหมครับ ถ้าผมบอกว่าเราไม่สามารถพยายามปล่อยวางได้ เพราะยิ่งพยายามจะปล่อย เรากลับยิ่งยึดมันแน่นกว่าเดิม เหมือนเราพยายามจะสลัดยางเหนียวๆออกจากมือ ยิ่งสะบัดมันยิ่งติด การปล่อยวางที่แท้จริง เป็นผลลัพธ์ของการตื่นรู้ครับ เมื่อเราเฝ้าดูความคิดและความรู้สึกของตัวเองอย่างต่อเนื่อง เราจะค้นพบความจริงข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือความไม่เที่ยง ลองสังเกตความโกรธครั้งล่าสุดของคุณดูสิครับ ตอนที่มันเกิดขึ้น มันดูรุนแรงเหมือนไฟบรรลัยกัลป์ แต่พอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง มันก็ค่อยๆจางลง และหายไปในที่สุด ความสุขก็เช่นกัน ความเศร้าก็เช่นกัน ทุกความรู้สึกเปรียบเหมือนระลอกคลื่นในมหาสมุทร มันก่อตัว ม้วนตัวเข้าหาฝั่ง แล้วก็สลายตัวกลายเป็นฟองคลื่น ไม่มีคลื่นลูกไหนตั้งอยู่ค้างฟ้าได้ตลอดกาล เมื่อเราตื่นรู้และเห็นความจริงข้อนี้ซ้ำๆเรื่อยๆ จิตใจเราจะเกิดปัญญา มันจะเรียนรู้ด้วยตัวมันเองว่า จะไปยึดถือเอาอะไรกับสิ่งที่มาแล้วก็ไป เหมือนถ้าคุณกำก้อนถ่านไฟร้อนไว้ในมือ ทันทีที่คุณรู้ตัวว่ามันร้อน และเห็นว่ามือกำลังจะพอง คุณไม่ต้องท่องคาถาว่า ปล่อยนะ ปล่อยนะ มือของคุณจะแบออกเองโดยอัตโนมัติ เพราะมันรู้แล้วว่าการกำไว้นั้นมีแต่โทษ นี่คือศิลปะแห่งการปล่อยวางครับ มันคือการแบมือออก แล้วปล่อยให้ทุกอย่างไหลผ่านไป เหมือนสายน้ำ อดีตที่เจ็บปวดก็คือสายน้ำที่ไหลผ่านไปแล้ว เราไปแก้อะไรไม่ได้ อนาคตที่ยังไม่ถึงก็คือสายน้ำที่ยังไม่ถึง กังวลไปก็เปล่าประโยชน์ สิ่งที่เรามีอยู่จริงๆ คือปัจจุบันขณะ ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ เมื่อใจเลิกแบกอดีต เลิกแบกอนาคต น้ำหนักมหาศาลที่กดทับบ่าของเราจะหายไป คุณจะรู้สึกถึงความเบา เป็นความเบาที่อิสระและโปร่งสบาย คุณยังคงทำหน้าที่ของคุณไปตามปกติ ยังวางแผนงาน ยังดูแลครอบครัว แต่ทำด้วยใจที่เบาสบาย ไม่ใช่ด้วยความกดดัน คุณจะทำทุกอย่างได้ดีขึ้น เพราะพลังงานของคุณไม่ได้ถูกใช้ไปกับการแบกความกังวล แต่ถูกใช้ไปกับการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ในวินาทีตรงหน้าอย่างเต็มเปี่ยม
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราได้คุยกันมาตั้งแต่เรื่องความวุ่นวายในหัว การถอยออกมาเป็นผู้ดู การเข้าใจเพื่อนมนุษย์ ไปจนถึงศิลปะแห่งการปล่อยวาง ทั้งหมดนี้นำไปสู่บทสรุปที่ว่า ความสงบที่เราตามหานั้นไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย หลายคนเข้าใจผิดว่า ความสงบคือการหนีไปอยู่ป่าเขา หรือการปิดหูไม่รับรู้เรื่องราววุ่นวาย แต่ความสงบจากการตื่นรู้คือ ความสงบท่ามกลางพายุ คุณเคยเห็นตาพายุไหมครับ จุดกึ่งกลางของพายุหมุนลูกใหญ่ รอบข้างอาจจะมีลมพัดแรง บ้านเรือนพังเสียหาย ฝนตกกระหน่ำ แต่ที่จุดตรงกลางนั้น กลับเงียบสงบ นิ่งสนิท ใจที่ตื่นรู้คือใจที่เป็นดั่งตาพายุครับ โลกภายนอกอาจจะยังวุ่นวาย งานอาจจะยังเยอะ รถอาจจะยังติด คนรอบข้างอาจจะยังมีปัญหา แต่พื้นที่ภายในใจของคุณจะมีบ้านที่ปลอดภัยตั้งอยู่ เป็นพื้นที่ที่ความวุ่นวายไม่อาจก้าวก่ายเข้ามาได้ คุณจะสุขง่ายขึ้นกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ กาแฟอุ่นๆสักแก้ว แสงแดดอ่อนๆตอนเช้า รอยยิ้มของคนในครอบครัว สิ่งเหล่านี้จะมีความหมายลึกซึ้งขึ้น เพราะใจคุณไม่ได้ลอยไปที่อื่น แต่อยู่ตรงนี้เพื่อสัมผัสความงามของมันจริงๆ แล้วเราจะฝึกฝนสิ่งนี้ได้อย่างไรในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องรอเวลาพิเศษแล้วครับ เริ่มต้นง่ายๆ แค่กลับมารู้สึกตัว
เวลานั่งทำงาน ลองสังเกตลมหายใจเข้าออกสัก3ครั้ง เวลาเดินไปเข้าห้องน้ำลองรู้สึกถึงฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้น เวลาดื่มน้ำให้รู้รสสัมผัสของน้ำที่ไหลลงคอ หรือเวลาที่มีอารมณ์ขุ่นมัวเกิดขึ้น ให้บอกตัวเองเบาๆในใจว่า อ๋อ ความไม่พอใจกำลังมาเยี่ยมเยียน ทำบ่อยๆครับ ทำทีละนิด เหมือนการหยอดกระปุก วันละนิดวันละหน่อย ในที่สุดสติของคุณจะแข็งแรงขึ้น ช่องว่างระหว่างคุณกับความคิดจะกว้างขึ้น และความสงบจะกลายเป็นพื้นหลังของชีวิตคุณ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามไขว่คว้ามันอีกต่อไป การตื่นรู้คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่คุณจะมอบให้ตัวเองได้ เพราะมันคือการคืนชีวิตให้กับตัวคุณเอง แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นแชร์ประสบการณ์ของคุณได้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามเสียงจากยักษ์ในใจใน EP นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนอื่นมากขึ้น อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ